สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดคือเก่าครับ แลงนี่ นี่ครับ เหยื่อจิ้งหรีดนะครับผม หาฮวกบ่ได้ครับ ว่าสิเอาฮวกมาใส่ ฮวกบ่ทันใหญ่ครับ เลยเดี๋ยวลองเอาจิ้งหรีดมาใส่ไอ้ซ้ำหมายเก่าครับ จากคลิปที่แล้วครับ ที่ผมมาใส่เหยื่อเขียด ปลามันทรงคือครับ คือสิเป็นตามีหลายอยู่ครับ เลยมาลองซ้ำเบิ่ง สิหมานบ่ เหยื่อจิ้งหรีด เดี๋ยวอย่างเดียวครับ มันหล่อนไวครับ เหยื่อจิ้งหรีด ต้องหมั่นเสียบเหยื่อดูๆ ครับ เป็นบ่เว้าหลายครับ ไปใส่กันครับผม สิค่ำก่อน นี่ก็สิค่ำแล้ว ทรงฟ้าก็ครึมๆ ครับผม ทรงคือฝนสิตกนี่ล่ะ ไปลุยกันเลยครับผม รอมายามนำกันเด้อพี่น้อง ใส่แล้วครับพี่น้อง บัดนี้ก็ย่างยามกลับนะครับ ว่าสิถืกบ่ ใส่เบ็ด 100 หลังพอดีครับ ตัวสิแล้ว ฟาดไปบอกเกือบ 2 ทุ่มครับ <laughs> เสียงหึมหำหึมหำอยู่นั่น เสียงเขาฉายหนังเด้อพี่น้องครับ หนังกลางแปลงครับ หนังขายยาครับ ก็ลองไปแวะไปเบิ่งอยู่ดอกครับ <laughs> เสียงหึมหึมหึมอยู่ บัดถืกแล้วค่อยเบิ่งนะครับเนาะ เป็นไปง่อยทั้งใบเขา แต่ว่าหลังนี้ครับ คือยังเป็นหมกๆ ลงพี่น้อง โอ้ย บ่ถืกเลย ไม่เกี่ยวไปซื่อครับ บ่ถืก เหยื่อหล่อนครับผม โอ้ เป็นมั่วๆ เลยพี่น้อง น้ำเข้าครับ น้ำเข้า แบตล้มตกน้ำครับ เมื่อกี้หลังนี้ครับ เกี่ยว มันนี่เลยครับ ปลายังอยู่ ดิ้นดึกๆ อยู่ครับ มึงครับน้อง ลุ้นกัน อยู่บ่ เอ้ย สิตัวใหญ่บ่ โอ้ เป็นมั่วๆ เนาะบาด บ่ชัด โอ้ย เบ็ดจมน้ำเลยครับ โอ้ ปลาค่อตัวงามเลยครับ แต้มแรกครับผม โอ้ย เกือบหลุด เหลือน้อยเดียว <laughs> โอ้ย เป็นม่วงๆ เลยเว้ย เกือบหลุดครับผม มึงเนี่ย นั่น โอ้ <laughs> เก็บบ่ได้ตัวครับ โอ้ย บ่ค่อยชัดเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม มาฉายหนังกลางแปลงครับพี่น้อง โอ้ คืออยู่ไกลแท้ แนมบ่ชัดหรอกครับ มันอยู่ไกลแฮง พี่น้อง ฝนตกบักอย่างแฮงนะครับ ตกจน <laughs> มึงที่ละ ท่วมเบ็ด ท่วมเหยื่อตายเลยครับนี่ จิ้งหรีดตายเลย จนว่าอันตี 1 ครับนี่ ยังค่อยได้มายามเบ็ด วางยามกลับก็ได้ตัวเดียวนั่นแหละครับ แต่ตอนนี้ก็ขอเสียบเหยื่อก่อนครับ ตี 1 แล้ว เปลี่ยนเหยื่อก่อน หามันถืกยามมื้อเช้าอีกครับ จั่งค่อยเบิ่งต่อ ถ้ามันถืกจั่งค่อย ผมสิถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะ ฝนก็ยังรินๆ อยู่ตอนนี้ บัดถืกจั่งค่อยสิถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง เอาละพี่น้อง หลังนี้ถืกแล้วครับผม ยามมาบักหลายหลังครับ มันก็สิมีหลังนี้แหละครับ ดึง โอ้ย หลุดจ่อย <laughs> โอ้ย ตั้งหลายหลังมันก็สิถืก ถืกก็หลุดซ้ำพี่น้อง ท่านได้หมานจักแต้มอยู่ครับ รอบดึกนี่จั่งใดยังบ่หมานแท้ ยามมาว่ามันเคิ่งหนึ่งแล้วล่ะครับ เบ็ด 50 60 หลังแล้ววะ เพิ่งแต่สิถืก ถืกก็หลุดซ้ำครับผม ยามกันต่อพี่น้อง ลุ้นกันต่อ โอ้ หลังนี้คือดึงมาสิ โกงเขาข้างแท้ โอ้ บ่อยู่อีกแล้วพี่น้อง เห็นแต่หมากเบ็ด หลุดไปอีกแล้วครับ ถืกแล้วครับทางหน้า เอาแล้ว เอาแล้ว สิอยู่บ่ เหยื่อจิ้งหรีดมันกินตื้นบ่ได้พี่น้อง กินบ่เลิกครับ มันหลุดง่าย จั่งตัวแรกที่ถืกก็ถืก เกือบมันเอาบ่ทันครับ เบิ่งแรงนี่ ตัวว่าหันก็หลุด โอ้ ปลาค่อน้อยครับผม <laughs> อ่ะ มาแล้วละ เบิ่งติล่ะครับ สิหลุดแล้วนี่ แต้มแรกครับ ได้เป็นขวัญกระสังนี่ <laughs> เออ หัวก็สิได้ครับ จนเบ็ดสิเบิดละ แต้มแรก แต้มแรก เบ็ดสิเบิดแล้วล่ะ มื้ออื่นเช้าจั่งมายามนำกันอีกเด้อพี่น้อง บ่หมานแล้วล่ะ มื้อคืนนี่ ตัวเดียวนี่แหละ ผมแนมเบิ่ง หลังทางหน้าคือเป็นสีจมๆ พี่น้อง หลังติดกันเลยเด้อครับ กับหลังที่มันถืก เอา อยู่ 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 โอ้ ถืกเรียงกันเลยตัวนี้ ปลาค่ออีกแล้ว ปลาค่ออีกแล้ว มันพันกอเขาอยู่ครับ โอ้ เบ็ดจมเลย โอ้ย น้ำขึ้นลึกแท้ นี่ ขึ้นมาแล้วครับ ตัวงามเลยครับ เข้าตาเลย คันบ่ถืกตาแม่นบ่อยู่ครับผม ตัวงามๆ ครับ แต้มที่สองครับ ถืกเรียงกันเลย เอาแล้วพี่น้อง ถืกแล้วครับ ถืกปลาอีกแล้ว ถืกปลาอีกแล้ว อยู่บ่ล่ะ เสียงดิ้นอยู่ เออ อยู่ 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 มา น้ำลึก ไป ขึ้นไป มาแล้ว แต้มที่สามครับ ปลาช่อนตัวงามๆ เออ เหยื่อจิ้งหรีดนี่เพิ่นกินบ่เลิกนะครับ บ่คือเหยื่อฮวกเหยื่อเขียด มันพอมันหลุดง่ายล่ะครับผม ฟังนี่บ่ถืก หลังสุดท้ายแล้วครับ บ่ถืก ซ้ำใส่ใหม่ล่ะพี่น้อง <laughs> เสียบเหยื่อใหม่ทุกหลังครับ มันน้ำท่วมตายครับ บางหลังก็หล่อน บางหลังก็ตาย น้ำมันท่วม ฝนตกครับ น้ำขึ้น ท่วมจิ้งหรีดตายครับ คันเพิ่นได้จมน้ำแล้วตายอย่างเดียวครับ จิ้งหรีด ต้องให้หัวเพิ่นพ้นน้ำครับ เบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับ ผลงานเฮา สามแต้ม รอบมายามครับ ตัวงามๆ นี่ละ อันนี้มันรอบบางแลงครับ ยามกลับในตัวเดียว ถ้าเรามาใส่นำหมู่อยู่ เดี๋ยวสิมาใส่นำหมู่ มื้ออื่นเช้าจั่งว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง มายามนำกันเด้อ มื้ออื่นเช้าครับ เช้าแล้วครับพี่น้อง แจ้งแล้วครับผม มากู้เบ็ดแล้วครับ คืนก็ได้ไปสามแต้ม กับยามมื้อแลงตัวหนึ่ง เป็นสี่แต้มครับ เช้านี้ก็ไปลุยกันเลยครับผม มากู้เบ็ดครับ ฝนตกเบิดคืนครับพี่น้อง น้ำท่วมอีกคือเก่าแล้ว น้ำขึ้นคัก นี่ก็ยังรินๆ อยู่เด้ครับนี่ เมื่อคืนโอ้ยตกแฮงคัก มันทีละ โอ้ น้ำท่วมเนี่ย จิ้งหรีดตายหมดแล้วครับ อ่ะ อันใดถืกผมจั่งค่อยสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ตัวใดถืกค่อยจั่งเบิ่งครับ เบ็ดมันหลายหลังโพด คันสิถ่ายหมดมันก็สิยาวครับผม อย่างคันนี้คือจมคักแท้ จมน้ำเลยครับผม แต่ว่าคือบ่ดึงมา โอ้ พันกอเขาอยู่บ่น้อนี่ โอ้ อยู่ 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 ตอบโตมาแล้ว โอ้ เห็นหัวดำคุกมุกแล้ว โอ้ ปลาดุก ปลาดุก พี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกครับ โอ้ ท้องขาวขึ้นเลยครับ ปลาดุกนี่ ปลาดุกนี่ แต้มแรก เป็นไง สิอยู่บ่ โอ้ ปลดเนี่ย เห็นบ่ล่ะพี่น้อง นี่ปลาดุกก็กินจิ้งหรีดกันกัน โอ้ย พันคักแท้ นี่ นี่ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย ปลาดุกตัวนี้ไหม ป๊าด โอ้ย บ่มีหม่องเอาขึ้น น้ำท่วม น้ำท่วมกันแทบ โอ้ย ปลาดุกตัวนี้ไหม โอ้ กำกับบ่หุ้ม ไม่ พี่น้อง โอ้ มาจังแท้ ตัวนี้ไหม กำบ่หุ้ม <laughs> ตัวบักใหญ่เลยครับ โอ้ย ส่ำแขน ปาด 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 ปลาดุกตัวนี้นี่มันใหญ่แท้ สุดยอดครับผม ปลาดุกเฒ่า แต้มแรกตอนเช้าครับ หมานแล้วครับ ปลาดุกใหญ่ โอ้โห กำเต็มมือ หาเก็บกันครับพุ้นนะ อุ้ย ปลาดุกมันใหญ่แท้ <laughs> หมาน หมานครับผม ปลามันแล่นครับพุ้น ตำกอเขาตึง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  ผมว่าแม่นปลาถืกเบ็ด ว่าแม่นปลามันถอนคันเบ็ดครับ ลากไป อู้ ปลาหยังน้อเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันตำกอเขาตึงตังตึงตังเลยครับพุ้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เกี่ยวกันไปพุ้น มันปลาหรือเต่า พุ้น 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 มันนี่ครับ ฝนตกเมื่อคืน น้ำไหลบักแฮงหนึ่ง น้ำขึ้นเลยครับนี่ โอ้ย ท่วมมัน จิ้งหรีดตายหมดครับ แต่ก็ยังดี ยังได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งครับ กู้กันต่อครับ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ครับพี่น้อง หยวบๆ นี่แหละครับผม มาแล้วแต้มสองครับ รอบเช้า ช่อน ปลาช่อนตัวงามๆ ครับ โอ้ กินลึก นี่ กินลึกครับ ปลดปลากันครับผมพี่น้อง เอ้า คือมีไส้เดือน <laughs> มันก็สิกินไส้เดือนมาก่อนเหรอครับ หรือมากินจิ้งหรีดนี่ <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อู้ เหลือหลังหนึ่งสุดท้ายอยู่พุ่นแหละครับ ก็สิได้แต้มเดียวนี่แหละ รอบเช้านี่ครับ ปลาดุกใหญ่ครับ ปลาดุกยักษ์ ตัวบักใหญ่เลยครับ จั่งค่อยไปเบิ่งผลงานกันเด้อพี่น้อง ได้ปลาสองตัวแม่นล่ะ กับปลาค่ออีกตัวหนึ่งครับ ผมว่าเหยื่อจิ้งหรีดนี่บ่ค่อยเวิร์กปานใดครับผม มันตายไวครับ น้ำท่วมก็ตาย สู้ไส้เดือนกับฮวกบ่ได้ครับ ปลานี่สิมีหลายอยู่เด้ครับผมว่า มันหังจิ้งหรีดหังตายไวครับผม คันได้ฮวกมาใส่นี่ โอ้ย ผมว่ามันคักแล้วนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันพี่น้อง เหลืออีกหลังเดียวพุ้นละ แนมเบิ่งคือสิบ่ถืกดอกครับ บ่ถืกอีหลีครับผม หลังสุดท้าย พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ โอ้ย ทุ่งนา ข้าวเขียว ข้าวงามคัก ยามใดน้ำสิลวด น้ำลวด น้ำขุ่นๆ ครับ มาหาใส่เบ็ดปลาหลดครับผม ยามใดดอกสิน้ำลวดให้ เกาะมือคน ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานกัน อ่ะ พี่น้องมาเบิ่งครับ สรุปผลงานครับผม ใส่เบ็ดเหยื่อจิ้งหรีดครับ บ่ค่อยหมานดอกครับ เบ็ดเป็นร้อย ได้ปลาห้าหกตัวหนึ่ง แต่ว่าปลาดุกตัวนี้ อุ้ย ใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่อีหลี นี่แหละครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ พอแล้วแลงแล้วง่ายอยู่ จั่งใดคันผู้ใดเข้ามารับชมก็ฝากนะครับ ฝากกดติดตามให้นำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องนะครับ เริ่มสิสวยแล้วล่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ